สวัสดีครับทุกคน ผมซันครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้ว เพราะว่าจะไม่อยู่แล้วจะไม่มีไลฟ์ด้วย วันนี้เป็นคาเฟ่ที่เรามากันในวันสุดท้ายวันแบบว่าสุดท้ายของการเรียนแล้วก็เลยแวะมาใช้เงินสักหน่อย วันนี้เราอยู่กับที่ร้านโมโซ
โมโซ โมโซ
โยเดียคาเฟ่นะครับมันเป็นร้านที่อาจจะดังใน TikTok ก็ได้ เพราะผมก็เห็นมาจาก TikTok ก็เลยตามมา อีกทีนึงร้านนี้เป็นร้านแบบว่าธีมญี่ปุ่นอยู่ในอยุธยาแต่ไม่ถึงกับในเมือง
ยา
เรียกว่าชานเมืองน่าจะได้
อยุธยาอำเภอบางปะหัน
บางปะหันนะ
ใช่อยู่บางปะหัน
อยู่บางปะหันทุกคนจริงๆเปิดจีมาได้
ใช่เปิดจีได้
วิธีการสังเกตร้านง่ายๆ คือมันจะมีป้ายแบบว่าญี่ปุ่นเป็นทางเข้าเลย
ใช่
ดูง่ายๆทุกคนมันเป็นแบบญี่ปุ่น
ก่อนก่อนถึงร้านจะผ่านครัวข้าวหอมมาก่อนหลังจากผ่านครัวข้าวหอมมาประมาณไม่น่าจะเกินร้อยเมตรหรอกก็ก็จะเห็นป้ายร้านละ
ใช่ครับ ผมว่าร้านนี้ง่ายดูง่าย เพราะว่ามันใหญ่
สุด
มันมันใหญ่มากๆเลยทุกคนส่วนราคาก็เอ่อ
ก็ตกแก้วละแปดสิบเพราะว่าค่าเข้าก็แปดสิบแล้วก็น้ำราคาร้อยหกสิบใช่ไหมก็
อืม มีส่วนลด
มีส่วนลดจากค่าเข้าก็จะเหลือประมาณแก้วละแปดสิบก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับวิวหรืออะไรที่ได้มาถ่ายรูป
แต่เราขอแนะนำว่าควรมาในเวลาที่ดีกว่านี้ <laughs> เพราะนี่มาตอนเที่ยง แดดแม่งร้อนชิบหายเลย
วันนี้แดดร้อนด้วยวันนี้วันนี้แดดร้อนแบบว่า
แดดร้อนนะที่มันหน้าหนาวอ่ะ
ใช่
แปลกว่าแล้วทุกคนผมแนะนำว่าให้มาช่วงทางที่ดีก่อนเที่ยง
คือ อ่าก่อนเที่ยง
น่าจะดีสุด
ก่อนเที่ยงถึงประมาณตอนเย็นๆก็ได้ประมาณน่าจะหลังบ่ายสองไปน่าจะโอเคแล้วล่ะ
เพราะว่าที่นี่เป็นแบบว่า ด้วยความมันเป็นญี่ปุ่นต้นไม้มันเยอะลมมันน่าจะโฟลว์มากๆ
ใช่ต้นไม้ ใช่ใช่
ถ้าทุกคนเห็นมาถ้าแบบว่ามาปุ๊บอาจจะสงสัยว่าไอ้ที่ใหญ่ๆมันคือคาเฟ่แต่มันไม่ใช่ มันเป็นร้านราเมง ซึ่งตอนนี้เขาปิดอยู่
ปรับปรุงอยู่
ใช่ เขาเปิดแค่ในส่วนของคาเฟ่นะครับ แต่ว่าส่วนอื่นก็สามารถเดินไปถ่ายรูปได้
เดินได้รอบเลย
อืมถ่ายรูปได้ก็มีที่ให้ถ่ายเยอะ เยอะอยู่แหละ แต่หามุมให้เป็นหรือหาคนถ่ายรูปเป็นๆมาจะดีมากเหมือนกัน เพราะว่าถ่ายไม่เป็นนะครับทุกคน
ใช่
อืม ดีโดยรวมโดยรวมดีคุ้มราคามาไม่ไกลมากจากที่ที่ผมเรียนอยู่ก็แนะนำว่ามากันได้มากันได้ ผมว่าคุ้มดีได้ถ่ายรูปไปลง ไอ จี ลง Facebook ลง TikTok ลงลงไม่ให้หมดเลย
ลงทุกอย่าง
<laughs> ลงไม่ทุกแพลตฟอร์มเลย ผมว่ามันได้มันมีมุมถ่ายรูปได้ได้เยอะนะทุกคน ก็เดี๋ยวอาจจะมี insert ท้ายคลิป ประมาณไม่ไม่นานมากหรอกจะมี insert ให้ดูว่าบรรยากาศมันประมาณไหน แต่ในส่วนในตัวคาเฟ่อาจจะไม่ได้ถ่าย เพราะว่าออกมาแล้วเข้าไปใหม่ก็น่าจะต้องซื้อใหม่
ก็เก่งค่อนข้างเกรงใจ
อืมเข้าเข้าออก
เขานั่งกันเยอะมากค่อนข้างเกรงใจ
ใช่ เพราะงั้นเราก็จะถ่ายเป็น insert ง่ายๆมาให้ดูแล้วกัน ก็ประมาณนี้คลิปเราก็แนวๆนี้แหละ เดิมๆสามนาทีเสร็จ ก็ใครผมที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Happy New Year ล่วงหน้าด้วย ไว้เจอกันใหม่ทุกคน ปีหน้า เจอกัน See you again next day แล้วเจอกันครับผม